ครับอยู่กับ W206 C-Class ตัว Avantgarde นะครับ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนโฉมหน้าเป็นตัว AMG Line จะเป็นชุดกันชนหน้าพร้อมกับซับอะไหล่ต่างๆนะครับ รวมไปถึงตัวกระจังหน้าที่ลูกค้า request อยากได้เป็นตัวโลโก้ดาวอย่างนี้นะครับผม แต่ถ้าสมมุติในตัว Avantgarde เนี่ยเราจะเห็นอยู่ซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นกระจังหน้า diamond เหมือนกัน แต่ว่าของเขาจะไม่มีตัวโลโก้ดาวแบบตัวนี้นะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นตรงรุ่นของตัว Avantgarde แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะอัปเกรดกันชนหน้าชุดเนี่ยก็จะเป็นได้กระจังหน้า diamond ไม่ว่าจะเป็นทรงนี้หรือจะเป็นทรง GT ก็สามารถ request กับทางร้านเข้ามาได้นะครับผมต่อมานะครับจะเป็นพวกซับอะไหล่ต่างๆ ที่อยู่ในตัวกันชนหน้านี้ครับ มันก็จะมีพวกซับแก้มซับกระจัง แล้วก็ซับอะไหล่รวมถึงตัวโฟมที่อยู่ในกันชนหน้าของตัว AMG Line ใครที่สนใจจะอัปเกรดจากตัวเนี้ยที่เป็น Avantgarde มาเป็น AMG ก็สามารถทักเข้ามาทางร้านได้นะครับขอบคุณครับ